สวัสดีค่ะ เซลล์ก็ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ วันนี้มีรถในราคาสุดคุ้มพร้อมกับแคมเปญพิเศษมาฝากให้ลูกค้ากันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนหน้านี้สำหรับ Fortuner จี อาร์ Sport ที่เป็นตัว Euro โฟร์ นะคะจำกัดจำนวนคัน สามสิบ คันต้องบอกเลยว่า ตอนนี้ติดจองเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ และต้องบอกเลยว่ารถที่ลงอ่ะลูกค้าไม่ต้องกังวลเท่าที่เห็นนะคะผลิตปีใหม่ทั้งนั้นเลย ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีส่งมอบให้กับลูกค้าของก็พร้อมด้วยอุปกรณ์ตกแต่งที่เสริมความหล่อเหลาเข้าไป แต่งเสร็จก่อนส่งมอบ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ฉะนั้นลูกค้าท่านไหนนะคะที่จองไม่ทันไม่เป็นไร ตอนนี้ให้รีบโทรเข้ามาจับจองเผื่อมีลูกค้าท่านไหนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ไฟแนนซ์นะคะ ก็ก็จะได้รีบล็อกคิวเอาไว้ให้ ฉะนั้นอย่ารอช้ารีบโทรเข้ามาค่ะ และนะคะในวันนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ สี่ ประตู Prerunner ดูรุ่นนี้เลยเป็นล็อตพิเศษที่จำกัดจำนวนคันเท่านั้นเป็นตัว Euro โฟร์ นะคะ ตัวนี้จะเป็น Double Cab สองจุดสี่ Prerunner รุ่น Mid นะคะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้เกียร์ธรรมดาก็มีให้เลือกเพียงสีละคัน จะมีสีขาวคันนี้นะคะ ราคาจะเป็น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีดำเกียร์ธรรมดาราคาจะเป็น เก้าแสนหกพัน บาท เกียร์ออโต้นะคะ มีหลายสีให้เลือกหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีสีเงิน สีเทา สีดำนะคะ สีขาว แต่สีน้ำเงินไม่มีแล้วนะคะ ใครอยากได้สีน้ำเงินต้องกระเถิบไปเป็นตัว Euro Five เลยนะคะ เกียร์ออโต้เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ฉะนั้นแน่นอนว่าตัว Euro โฟร์ ราคาจะประหยัดกว่าตัว Euro Five อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เพียงแต่ไม่มีระบบกรองเขม่าวควันไอเสีย แล้วก็หน้าจอสัมผัสยังได้ แปด นิ้วนะคะ แต่ทุกอย่างก็คือเหมือนกันเลย เดี๋ยวก็จะพาชม แต่ก็มาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษนะคะ ตอนนี้ถ้าลูกค้าดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนต้องการใช้งบออกน้อยๆนะคะ ยังคงสามารถใช้งบออกได้ที่ แปดร้อย บาท พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งแบบเต็มคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราวหลังคากล้องบันทึกหน้าหลังล็อกยางอะไหล่นะคะ หรือลูกค้าจะจัดเต็มด้วย roll bar Rocco นะคะ ล้อ Rocco นะคะ อยากได้แบบไหนก็คือสามารถปรึกษากับก็เป็นเคสเคสได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เพราะว่าย้ำอีกทีหนึ่งรถเหลือเพียงไม่กี่คัน อยากได้ต้องรีบตัดสินใจ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยในส่วนของสเปค ก็อาจจะไม่ได้รีวิวสเปคอะไรมากมายแล้ว เพราะว่าเคยรีวิวสเปคทั้งหมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เผื่อใครเพิ่งเคยมาดูนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ รุ่นนี้ที่เห็นจะเป็น Revo Double Cab สองจุดสี่ Prerunner รุ่น Mid Gear Auto สีขาว อย่าลืมว่าคันนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ แดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฉะนั้นอย่างถ้าดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เจ็ดสิบสอง งวดผ่อนเดือนละไม่ถึงหมื่นบาทนะคะ ฉะนั้นเอาเป็นว่าเราก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้ง่ายขึ้น เพราะว่าภาระต่อเดือนเนี่ยไม่ได้สูงเลยนะคะ ของตัวรุ่นมิดเนี่ยหน้าตาเหมือนตัว Rocco อยู่แล้วนะคะ ล้ออลลอย ปัดเงา two-tone ขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ ขับ สอง นะคะ ภายในเป็นสีดำเห็นไหมคะ เบาะหนังแล้ว ได้หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วมานะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เหมือนที่บอกมีเพียงเท่านี้เท่านั้น ใครไวใครได้นะคะ อ่า ให้ดูภายในฝั่งผู้โดยสาร แอร์โตโยต้าเย็นทั่วคันเย็นฉ่ำอยู่แล้ว ไม่ ไม่ต้องกังวลนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้วนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีล้ออะไหล่ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งคนขับอีกรอบนึง เห็นไหมคะ ตัวมิดนอกเหนือจากว่าจะได้เบาะหนังเนี่ย ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาอยู่แล้วค่ะ มีปุ่มฟังก์ชันการสั่งงานที่พวงมาลัย เห็นไหมคะ หน้าจอแบบ ที เอฟ ที จะประมาณนี้ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ใครอยากทราบสเปคแบบละเอียดนะคะ อย่าลืมว่าตัวนี้ ยูโรโฟร์ ราคาสีขาว แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียงหนึ่งคัน สีดำเกียร์ธรรมดาก็เหลือเพียงหนึ่งคันนะคะ ราคา เก้าแสนหกพัน เกียร์ออโต้นะคะ มีสีตามที่ก็แจ้งไปย้ำอีกทีหนึ่งสีเงินสีเทา สีดำ สีขาวนะคะ อยากได้สีอะไรก็คือจะได้ความคุ้มค่าแบบที่ก็พาชมเมื่อสักครู่เลย ฉะนั้นนอกเหนือจากว่ารถมีออปชันมีฟังก์ชันการใช้งานเพียงพอแล้วนะคะ ลูกค้ายังได้ในราคาสุดคุ้ม แล้วก็ได้แคมเปญสุดพิเศษที่ก็แจ้งไปให้ด้วยนะคะ ยังไงที่ใครกำลังมองหาสี่ประตูพร้อมใช้งานอยู่ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งหนึ่งรุ่นที่ก็อยากแนะนำให้ยังไงรีบติดต่อหาเซลล์ก็ได้เลยนะคะ และลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามรีบกดติดตามก็เอาไว้เลยนะคะ รถรุ่นไหนนะคะ ที่มีแคมเปญพิเศษพิเศษนะคะ เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ชมกันนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนด่วนใช้รถต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้มีรถพร้อมส่งมอบ ยังไงให้รีบติดต่อเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ ขอบคุณค่ะ